สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับโอ้เจอรถหล่อครับแม่ รุ่งเจริญ อย่างสวยเลยครับ FC แม่6ล้อพ่วงครับ นี่มันต้องแบบนี้ สุดยอดเลยครับ แหม เมาทรายครับเมาทรายแม่งเจอแต่รถสวยๆเลยครับ พี่น้อง ก็ไม่ได้ไปเอาที่บ่อทรายครับเพราะว่า เขาลูกค้าเขาเคที่นี่ได้ครับ เขาสั่งให้เราเมาที่นี่เราก็มาครับนี่ อยากสุดอะ สุดยอดเลยครับนี่ ตามน้ำหนักครับวันนี้โอ้ เดี๋ยวไปดูหน่อยอู้ อย่าบอกนะว่าเทเสร็จแล้วอู้ยังไม่เทเลย นี่ อย่างสวยเลยครับ อู้6ล้อครับ สวยงามพระราม8แองเขาเอามาเทมาแต่ว่าเฮานี่เอาออกครับโอ้ เกะกาเขาเลย สุดจัดครับ FC เอาจะได้เกาต่อลูกพี่ อย่าให้เกินเด้อ โอ้นี่ เนอะอันนั้นเป็นสีขาวครับแม่งสวยงามครับ มีแต่รถใหม่ๆเลยครับ อู้หลายผลมั้ง มันจะบ่เกินหมอนะ โอ้ผมว่ามันจะเกินนะนี่ ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายคลิปโอ้ ใส่หัวตัวพี่ ไม่น่าจะเกินครับ ไปเดี๋ยวเลื่อนให้เขาใส่ตัวลูกก่อน อ่ะตัวแม่ก็ ใส่เต็มแล้วนะครับแต่ยังไม่ไปชั่งเลย เสียวเกินเลยโอ้ ไม่ใช่อะไรหรอกถ้าเกินเราต้องวนกลับมาเทออกอีกครับ เอาแค่ พอไปได้เนาะ แม่ง นี่ ดูอะ เขาเอามาเทแต่เรา มาขอซื้อครับ ก็ทีแรกว่าจะไปเอาที่บ่อนะครับ แต่ว่า เฮียแกบอกว่า มาเอาที่ลานเลยดีกว่าเร็วดีครับ เพราะว่างานเร่งครับกลัวฝนตกเนาะ โอ้ สวยดีเลย เดี๋ยว โอ้360ป๊าดปะ เครื่องใหญ่จัง โอ้ นี่ก็6 ล้อนะครับ แต่น่าจะทรงยาวหน่อย อ๋ออย่าเฝ้าดำแม่ที่หัวนะ สุดยอดครับแหมตัวฟ้าใสดังตุ่มๆเลย ของเอากะเรื่อยๆได้ลูกเพจนะ สุดยอดครับ ของเขาใช้เป็นอู้ตัวแม่อย่างใหญ่เลยอะ แต่เป็น6 ล้อนะครับ ของเราแม่เล็กลูกใหญ่โอ้ผสมประกอบเลยพี่น้องเอ้ย ตามมีตามเกิดเนาะครับเนาะ ทุนน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ พุ่น ถ้าพุ่นก็เท่เลยต่ำๆอยู่ครับ แม่งว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย เทเสร็จเขาก็ถอดลูกไว้เลยครับ แล้วก็เทแม่ต่อครับ ตัวแม่ใส่ได้นิดเดียวครับ เพราะว่าน้ำหนักมันให้แค่15 ตันเนาะ ตัวแม่ตัวลูกให้22ครับก็ เนี่ย ตัวแม่อย่างใหญ่เลยแต่ใส่ของได้นิดเดียวครับ เหมือนวิ่งรถเปล่าเลยครับตัวแม่ ดูอะ ได้หน่อยเดียวครับ ร้อย นี่ เอา เดี๋ยวไปลองชั่งดูครับได้กี่ตัน กลัวแต่เกินแหละ FC เพราะว่าโอ้ เหมือนทรายจะเปียกด้วยครับ นี่เต็มเลย เต็มกล่องเลย อู้ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะลองไปชั่งดูนะครับ โอ้ แม่ง360 <laughs> ไป โอ้ เกียร์กะเขาไหมนี่ โอ้ ติดรถครับ เดี๋ยวต้องรอให้เขาไปก่อนครับ แอง คือเป็นตาหนักเทปสิเขาสิไปได้บ่นี่ ว่าหันเกือบบอกตัวบ่ได้ไหม อู้แย่ขนาดเลย ต้องไปชั่งอยู่นู่นครับ ก็ ช่วงนี้นะครับต้องตามน้ำหนักนะครับไม่งั้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งดูก่อน อ้าวเมื่อกี้ไปชั่งมาครับ FC ไม่เกินนะครับขาดอยู่800 โลครับ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกหน่อยครับใส่เพิ่มอีกก็ เอาเต็มน้ำหนักเลยครับ ขอแค่บอกครับจัดให้ครับผม แต่ว่าโคตรหนักเลย โอ้ เอาไงก็เอาลูกปิ๊ เพิ่มให้ครับ ไม่ใช่มันตักแล้วตันนู่นบ่นี่ อีกหนึ่ง อ่ะ นี่ ปาดให้ด้วยครับ อ่ะ แจ๋วครับลูกพี่ เออ ต้องงี้สิ เออ เอา โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนที่เทนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ